กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
เจ้านาย where are you? อ้าวอยู่นี่เหรอลูกเก่งมากเลย ผู้ใหญ่350อ่ะ เด็ก250ราคารวมบริการเสื้อกันหนาวและเครื่องดื่มในแก้วน้ำแข็งแล้ว
รวมแล้ว
ใช่
<laughs> มาทำไมเยอะยังไง
ไม่เป็นไรเอามาเผื่อน้องไงน้องน่าจะหนาวน้องนายหันหน้าให้พี่ออมถ่ายรูปหน่อยครับมา น้องนายให้พี่ออมถ่ายรูปหน่อย
ยังหนึ่ง
เอามือลงมานิดนึงลูกเอามือลงมานิดนึงครับ
หนึ่งสองสาม
ไปข้างในกัน ไปข้างในก่อนเนาะ
ข้างในก่อนนี่
เพราะว่าข้างในเขาเปิดเป็นเวลาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปข้างนอกได้
เป็นรอบ นี่ข้างในรอบ5 โมง
5 โมงพอดีเลยเรามาถึงก็เกือบ5 โมง5 โมงยังเนี่ย
เนี่ย4:50 54
โอ้ข้างในเป็นแต่สีขาวมันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว <laughs> สีน้ำตาลแล้ว
จระเข้
<laughs> โอ้ นี่ก็มีอะไรทศกัณฐ์ใช่ไหมอ่ะ มียักษ์จระเข้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสิงห์โหเขาแกะสลัก
กิเลนไอ้ต้นไม้
สิงโต
เราไปเข้ารอบอันนี้ก่อน
ป่ะไปข้างในก่อนลูกไปแล้วเดี๋ยว หิมะไปชนน้ำแข็งก่อน
ไปดูหิมะข้างใน ทำจากอะไรคะเนี่ย
หิน
น่าจะเป็น
ปูนเหรอ ไฟเบอร์
หล่อเป็นไฟเบอร์มา
โหสีขาว
โฟมพ่น
สวยมากเลย
สีโฟมพ่น
ไปข้างในก่อน รอบละ25 นาที ฟิง ฟิง ได้เวลายัง เข้าไปเลย ว้าว นั่งรอก่อนนะครับ เอาเสื้อเข้าไปอุ้ยแค่อันนี้ก็เย็นแล้วว่ะน้องนายไหวไหม
เสื้อ
ถ่ายรูปก่อน
ป๊าป๊า
ถ่ายรูปกันก่อน
ดูในด้วย
มา
นายยื่นแขนมาลูก
แนะนำให้คุณลูกค้าไปแลกก่อนนะครับ
แขนน่ะยื่นออกมา นี่ยื่นแขนออกมา
อ๋อไปแลกซอฟต์ดริงก์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวพอหนาวมากจะไม่อยากกิน
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้กล้องติดไปแล้ว โอ้
โอ้ โหเย็นจริง
โอ้ยกอดเลย
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ก็ไปยืนหน่อยแล้ว
โอ้ยพี่ออมน้องขึ้นไปเองอะ
ขึ้นแล้วหน้าจับแขนตุ๊กๆเลยลูกหันมาทางนี้ด้วย
เดี๋ยว ชี้หน่อย
ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหน้า
ยิ้มหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
เอา
ยิ้มหน่อย
ลูกมองพี่ออมมองพี่ออมก่อน
หนึ่งสองสาม
มองพี่ออมกับบึ้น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 
อ้ายหนาว
สัมผัสก่อนที่จะไป เชียงใหม่
ไม่ทำอะไรลูก <laughs> เอาตรงนี้เลยลูกเหรอ
มากล้องสินเย็นกว่ามือสินอีกอะ
เออ
โอ้ไม่นะกล้องจ๋าอย่าเพิ่งพังนะจ๊ะ
เอาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ เออ
โอ้ย อันนี้น้ำอะไรคะ
ซาด้วย น้ำโค้ก
ไหนครับตรงนี้ลูก
เดี๋ยวแม่ลองชิมมาน้ำโค้กอ่ะ
เขาไม่เหมือนบ้านเรานะ
อืม
มองกล้องกันหน่อย
มาดูนี่เร็ว
อันนี้คืออะไรอ่ะแก้วเหรอ
แก้วที่เรากินแล้ว
แก้วที่กินแล้วไว้ในนี้นะคะ เยอะมากอ่ะน้องนายเอามือใส่กระเป๋าไว้ลูกเอามือใส่กระเป๋าไว้จะได้ไม่หนาวมากเอามือล้วงกระเป๋าไว้ลูก
มาเล่น
มือล้วงกระเป๋านี้เลยลูก มือล้วงกระเป๋าลูก เค้กค่ะ
แก้วแก้วน้ำนี่แก้วน้ำ
อ๋อนี่แก้วน้ำเหรอเนี่ย
เป็นไฟอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ข้างในมาดูงี้ดิ โอ้โห เอาไปทิ้งเหรอลูก เฮ้ย ว้าวปิกาชู <laughs> เจ้านายเก่งมากเลยอะลูกเยี่ยมมากขอเข้าไปด้วยคนหนึ่งนะ
ได้
โอ้โหนี่บ้านใครเนี่ย
อันว่าคุณแก
อ้าวอันเขาเรียกว่าอะไรนะ อิกลูอิกลู อิกลูไงอิกลูที่มันเป็นบ้านหิมบ้านน้ำแข็งอย่างเงี้ยเขาเรียกอิกลูลูก ใช่ไหมคะ ว้าวว้าวออกมาเหอะลูกไปเย็นมากเลยไปข้างนอกก่อนแม่ไม่ไหวแล้วแม่หนาวมากเลย ไปแล้ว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 ตามมาแล้ว
เอาหมวกน้องขึ้นหน่อยหมวกน้อง
พี่หมูมาแล้ว ว้าว เก่งมากเลย
เอาไง
พอเหอะแม่ไม่ไหวแล้วแม่ออกก่อนนะ โอ้ Snowman พี่หมูลงมาอีกรอบนึง ว้าว อ่ะลงมาเลยลูก โอ้ย วันนี้มันชันอ่ะ เจ็บขาไหมน่ะ
ไม่ใช่เรา
มาลูกมา โอ้โห สามคนนี้นี่สุดยอดเลยอ่ะ แม่ไม่
มาซ้อมก่อนที่จะไปเชียงใหม่วัน
เชียงใหม่ไม่ติดลบหรอกป้าป๊า
พฤหัสนี้ ดอยอิน
อันนี้-15เลยนะ
นั่นไงของเราไง มาสิ
ไปเถอะแม่ไม่ไหวแล้ว มาเลยครับ
ความอยากมา
เพิ่งออกมา
เดี๋ยวเป็นหวัด
เมื่อกี้ไม่ฟังครับ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อ่ะ เพิ่งออกมาทำอะไรนะอยากทำอะไรนะ อยากกินอะไรนะ กินตีม
กินตีมเมื่อกี้ก็หนาวมาก -15
เพิ่งออกมาเอง-15ร้องกินไอติมอีก
โหไม่ไหวนะลูก แม่ไม่ไหว
หนาวลูก
เจ้านายไหนบอกแม่ที่ข้างในเย็นไหมลูก เจ้านายบอกแม่ที่ข้างในเย็นไหมลูก นี่คือตากล้องเหรอคะ
อันนี้ให้ฉัน
ระวังล้มลูก ระวังล้ม ตากล้องระวังล้มนะครับ โอเค เก่งมากอ่ะ
มันฝ้าหมดเลยอ่ะ
ป้าระวังกล้องหล่นนะ สายมันจะหลุดจากคอ
เอามาเอาไหม
ไม่คงตก
เอาไหม
โอ้โห ไอ้ถ่ายตากล้องตัวน้อยหน่อย มีแววมากเลยอ่ะ มีแววมากเลยลูก
ต้องหมีน้อย
โอ้โห ถ่ายใครอ่ะลูก ถ่ายใครคะ
ถ่ายวิวน้ำตกไง